ได้วันแล้ว
อ่
โอ้ย
ค่ะ
อ่า
า
ทันไหมปีนี้
ปีนี้ค่ะ
อ่าจริงๆก็ได้แล้วแหละแต่ว่าก็แบบอุบไว้ก่อนดีกว่าก็มี
ว้า
plan ไว้ค่อนข้าง ค่อนข้างชัดเจนแล้วครับ
อ่า
ค่อนข้างชัดเจน
กี่เปอร์เซ็นต์คะ
สักเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบเจ็ดสิบ
อุ้ย
แปดสิบ
ก็แต่งอุ้ยเร็วๆนี้แล้วแหละ
พี่เก้าสิบหรือแปดสิบ
ให้เลือกเลขเอง
อ่า ไปฝรั่งเศสมา
ครับ
ว้า
อ๋อ
เออ
อ๋อครับผมครับ
ว
ยังไง
ว้าว
เป็นทริปอะไรฮะ
เอ่อ
จริงๆเป็นทริปนี่ครับ
ทริปของใหม่เองค่ะใหม่อะไปดูโชว์ค่ะแล้วใหม่ไปดูวันหนึ่งแล้วใหม่ก็ เอ่อเหมือนว่างแค่สามมันมีวันว่างอีกสองวันก็เลยชวนพี่ไปเป็นเพื่อนแล้วก็ได้ไปเที่ยวสองวัน
อืม ครับ
อ๋อ
เที่ยวแค่สองวันเอง
อันนี้
แค่
ค่ะ
คือตั้งใจไปดูโชว์โดยเฉพาะ
สองวัน
ใช่ไปดูโชว์อย่างเดียวค่ะ
เลย เออ
คือใหม่อะไปดูโชว์แค่วันเดียว แล้วก็ใหม่ไม่ได้ไปกับใครเลยไม่ได้มีทีมช่างหน้าช่างผมอะไรมีแค่ใหม่แล้วก็มีกับพี่เต๋อ
อืม
ก็วิธีการไปดูโชว์ของใหม่ก็จะเล่า <laughs> ไปดูโชว์กูตูนะคะขึ้นเครื่องไปปุ๊บ
ค่ะ
ใหม่ล้างหน้าแต่เหลือแค่ตาไว้
อ่าจะไม่ต้องแต่งใหม่
จากอีเวนท์ที่เราเจอกัน
เออ
ฮะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่
ดองเหรอ
ใช่
ใช่จากนั้นอ่ะใหม่อะเหลือตาแล้วใหม่ลบหน้า
ครับ
เออ
แล้วทีนี้ใหม่ก็ตื่นขึ้นมาปุ๊บตอนตีห้าบนเครื่องใหม่ก็ โขกหน้าตัวเองบนเครื่องลงรองพื้นใหม่ผมใหม่ก็รัดเองแล้วก็ใส่หมวกปึ้ง
เออ เออ ปึ้ง
แล้วใหม่ก็ไปดูโชว์เลยค่ะ
อืม
เครื่อง land
หรอ
ครับ
เจ็ดโมงเช้าสิบโมงโชว์เริ่ม
โอ้
แล้วในรถอ่ะในรถตู้คือพี่เต๋อใส่ใส่ชุดให้ใหม่
เปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดในรถใช่ครับ
ช่วยกันรูดซิปช่วยกัน
คือช่วยกันอุตสาหกรรมครอบครัวเลย
ครับ
ใช่มีกันแค่สองคนไปดูโชว์แล้วก็ตอนเย็นก็เหมือนก็เข้าพอเช็คอินที่พักได้ใหม่ก็มีอ่ามีทีมที่ฝรั่งอ่ามีทีมที่เมืองนอกเนี่ยมาช่วยทำผมอะไรให้ก็ได้ไปดูโชว์
ครับ ครับ
แค่นั้นเลยแล้วหลังจากนั้นเราก็เที่ยวค่ะ
ครับ
แต่ลุคออกมาดูดีมากนะคนแบบ
แต่มันดูไม่ออกใช่ไหม
คนพูดถึงเออ
โอ้เก่งเก่ง
หมายว่าใหม่ก็
ความ
พี่เต๋
เหลือ
รักดาราศาสตร์
อนี่เป็นเป็นครั้งแรกไหมที่ได้ไปเป็นผู้ช่วยเขาแบบคอยจัดชุดจัด
ที่จริงใหม่กะว่าจะใหม่
ใช่ครับเป็นครั้งแรก
เป็นผู้ช่วยใหม่
อืม
ตอนแรกจะให้เป็นช่างผม
โอ้
อ๋อ
ใช่เพราะว่า
ผมเครียดเลยนะพอรู้ว่าเป็นช่างผมอะเหงื่อแตกเลยอะ
เพราะใหม่บอกเขาว่า ไม่โชว์เช้าอ่ะไม่มีช่างผมรวบผมให้แต่ถ้าบินช่างผมไปก็เป็นแสนอะไรเงี้ย
เออ
อืม
ก็เลยพี่เต๋อ
ทำหน่อย
เรียนรวบผมให้หน่อยได้ไหม
อุ้ย
เออ
ซึ่งผมตัวเองยังไม่ค่อยจะทำเลย
แล้วไปเรียนหรือเปล่า
เออ
เครียดมากก็เรียนไม่ทัน
เออ
เรียนไม่ทัน
คือโชคดีที่ชุดนั้นนะมีหมวก
มีหมวก
อ่าก็เลยช่วยไว้
แต่ว่าช่างผมมาพี่โหวตเขาก็ ลง
แว็กลงอะไรไว้ให้ผลิตภัณฑ์ไว้เออ
แข็งมากอยู่แล้วอะค่ะเขาก็ช่วยลงจากไทยเวลาใหม่นอนมันก็มันก็นอนอย่างเงี้ย
เออ
แสดงว่าวันนั้นตากับผมเราคือ
หรือว่าหลังจากนี้
import from Thailand เลย
yes
โอ้
ไม่ได้อาบน้ำ
นั่งยังไงต้องนั่งแบบตัวแข็งเลยไหมขยับตัวไม่ได้เดี๋ยวเสียทรง
ใช่นอนแบบนอนแบบเหมือนฝึกเหมือนฝึกนอนแบบคนคนแบบเจ้าหญิงเขานอนกันนอนเงี้ย
อ๋อ
เออ
อยู่บนเครื่องเพราะว่าแบบใจก็อยากดูโชว์แต่มันก็ไม่มีเวลาให้
เออ
ทำผมหรืออะไรเลยเพราะว่า land land ล้อแตะฝรั่งล้อเครื่องบินแตะที่ฝรั่งเศสเนี่ย
สนามบินอืม
เจ็ดโมงสิบนาที
อ่า
แล้วสนามบินไกลจากที่โชว์ชั่วโมงครึ่ง
อืม
มันเลย
มันเฉียดฉิวหมด
ไม่มีเวลาทำอะไรเลยครับ
มันไม่มีเวลาอะไรเลย มันต้องรีบไปดูโชว์เลยค่ะดังนั้น
หรือว่าหลังจากนี้เต๋อต้องไปเรียนแต่งหน้าทำผม
แต่งหน้าทำผม
หนูก็คิดอยู่
เต๋อต้องเรียนแล้วนะ
สไตลิสต์
เต๋อต้องเรียนแล้ว
แล้วพี่เต๋อก็
ครับ
ใช
นี่ไง พี่เต๋อก็แบบ
่
พี่เต๋อก็รีดผ้ารีดชุด
เพราะพี่เต๋อเคยบอกว่าสามารถทำให้น้องได้ทุกอย่างตรงนี้ยังไง
แค่นี้ทำไม่ได้หรอก
เออ
ทำได้ครับ
เอ
โอ้ย
อ
แต่ขอ เวลาเรียนรู้นิดนึง
digital foot
digital footprint
digital footprint นะคะ
อะไรนะครับ
อันนี้คือเป็นหลักฐานแบบมัดตัว
digital footprint
ขอบคุณพี่ๆมากจริงๆ
คุณแล้ว
อุ้ยใหม่
แต่ว่าขอ
โอ้เอาละ
ถ้าในในสามอย่างอะแต่งหน้าทำผมแล้วก็
อ่ะ
เออ
เสื้อผ้า
ค่ะ
อ่ะ
ไว้ใจอะไรลุงมากที่สุด
อ่า
น้องใหม่เหรอ เอาจริงไม่ไว้ใจอะไรเลยนะ
อ่ะ
เอา
มันก็มีคำตอบของมันอยู่แล้วเนี่ย
แต่ว่ามันต้องทำ
เออ เออ
อ๋อครับโอเคได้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 ครับได้ครับ
ให้ได้ อะไรเงี้ย แต่ว่าสิ่งที่พี่เต๋อทำได้ดีที่สุดคือ พี่เต๋อเคยเป็นเบื้องหลัง
อ่า
ดังนั้นพอไปดูโชว์อ่ะ พี่เต๋อเป็นเป็นตากล้องให้
อ่
ครับ
ถ่ายคลิปให้เก็บฟุตเก็บ
าเก็บฟุตไว้ให้เรา
ครับ
ฟุต
ผมเหมือนแบบตากล้องแบบเหมือนแบบคอยถ่ายถ่ายถ่ายอย่างเงี้ยแล้วสักพักเขาก็จะแนะนำว่าอ๋อ
ใช่
this is uh, my boyfriend แล้วก็อ๋อ
โอ้
ถ่ายเขาเออ
ใช่
เขาก็งงตกใจนิดนึง
ไปไปเจอแบบเจอเปียเจอแบบอะไรเงี้ยแบบว่า
เออ
congratulations from your uh, for your engagement แล้วบอก yes your husband อะไรบอก oh he's here too แล้วหนูก็ชี้ไป
<laughs> แล้วผมก็กำลังถ่ายอยู่
เออ
ใช่ แล้วทุกคนทุกคนก็จะแบบ โอ้ congratulations แล้วพี่เต๋อก็คือแบบยืนถ่ายรูปให้
อันนี้ต้อง train อะไรเขาเพิ่มไหมใหม่
พี่เต๋อเหรอคะ
ใช่ต้อง train อะไรเขาเพิ่มไหมเพื่องานหน้า
เก่งอยู่แล้ว
นี
นะ
เอ้
่
เก่งอยู่แล้วคนเนี้ยทำได้ทุกอย่างแหละเนาะ
ย เออ
เอ๊ะทำได้ทุกอย่างแปลว่า
แปลว่า
ต้องทำให้ได้หมด
ต้องทำแล้วแหละ
เออ
ทำได้ทุกอย่างแหละ
โอเคได้ครับ
มันไม่มีอะไรสายเกินเรียนรู้พี่เต๋อ
อ่า
ครับขอบคุณมากครับ
แล้วที่แล้วที่เขา request มาจะไปเรียนจริงๆไหม
มันก็
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องฝึกอะต้องฝึกต้องฝึกต้องฝึกครับ
อย่าถอนหายใจ
อะไรช่วยได้ก็ช่วย
ครับ
พี่เต๋อเห็นแฟนเราแบบว่าดองหน้าดองผมเนี่ยในความรู้สึกเรารู้สึกยังไง
ครับ
first time ไหมครั้งแรกไหม
เออ
first time This is
ก็ ครั้งแรกครับ
เพราะว่าหนูไม่เคยดองเอิ่ม
เออ
ครับ
ดองตาเลยไม่เคยเพราะว่าหนูอะเป็นเอ่อเป็นกุ้งยิงบ่อย
เออ เออ
ดังนั้นการดองตาของหนูนี่มันเป็นเรื่องที่แบบยิ่ง
เขาจะต้องกรีน
เสี่ยงมาก
ใหญ่มากใช่ค่ะ แต่ว่าวันนั้นอะหนูคำนวณแล้วว่าหนูแต่งหน้าตอนสี่โมงเย็น
อืม
มันก็จะประมาณไม่กี่ชั่วโมงอะไร
ก็เลยดอง
ครับ
ก็เลยดอง
เกินสิบอะ
ใช่
ใช่แต่จำเป็นจำเป็นต้องดอง
เพราะพี่เต๋อแต่งให้
ครับ
แต่เตอก็รับได้ใช่ไหม
ไม่ได้
โอ้รักเขามากกว่าเดิมอีกครับ
โอ้
ว้าย
ครับ
ทำไมอ่ะเพราะว่าอะไรนะ
ไม่ว่า
ชอบของดอง ชอบของดอง
เออไม่รู้ <laughs> ใช่
<laughs> ชอบทานของดองของหมัก
ชอบกิมจิชอบอะไรใช่ใช่ชอบ
อ๋อชอบของหมักของดอง
ชอบ ครับชอบ
ท้องไม่เสียเหรอพี่เต๋อทานเยอะๆอ่ะ
ชอบของหมักของดอง ชอบติดใจ
ชอบเลยโอ้เหรอ
เออ
มักเลยมันมัก
ดองดองไว้แบบหลายชั่วโมงดี
ดีเลยเนาะ
กลิ่น
หรือว่าอะไรที่เป็นใหม่เราก็รับหมดแหละ
สวย ใช่ครับใช่ครับ
โอ
เอ้อ
รับได้ทุกอย่างรักมากครับ
อีกเรื่องนึงเห็นแซวกันเรื่องกลัวแหวนหายตลอดเวลา
ครับ
เออกลัวแหวนหายตลอดเวลา
ครับ
เราหาทางออกได้แล้วค่ะ คือหนูอ่ะพี่เต๋อทำให้หนูใส่ ดังนั้นสิ่งที่หนูทำคือ หนูต้องทำอย่างนี้ หันเข้า
อ๋อซ่อนไว้
แล้วต้องเอามือนางอ่ะ มาทำอย่างนี้
กำไว้
แล้วให้เขารู้สึกว่ามันมีแหวนอยู่ในมือเขา
อ๋ออุ้ยมีเทคนิค
ครับ ครับ
หนูไม่ใส่ดีกว่าหนู
คู่เรามี
<laughs>
คู่เรามีเรื่อง
ว่าหนูจะไม่ใส่แล้ว
ไม่แต่พี่เต๋อเขามีการเตรียม survey ดูเรื่องของ research เกี่ยวกับแหวนที่จะให้ใส่
อ่า
สำรองไว้แล้วนี่ใช่ไหมล่ะ
เอ๊ะ แม่
<laughs> ไม่ตาไปเลย
ชงชงเก่งมากเลยนะชง
<laughs> ไม่เป็นอะไร
คือใช่ไหมพี่แจ็คถ้ามันไม่ได้ใส่วงนี้มันต้องมีแหวนอีกวง
เออ ใช่มันต้องใส่แทนไง
สำรองสำรอง
อันนั้นมันก็เก็บไว้ได้
อ่า
เออเผื่อออกงออกงานหรือว่าใช้ชีวิตประจำวัน
เนาะ
ใช่
ใช่
จริง
อ่ะเรียนแต่งหน้าเรียนทำผม
อ่า เออ
ดูแล
เสื้อผ้า
เออ
หาแหวนใหม่โอเค
หาแหวนโอ้
เออ
อ่ะสี่เรื่องแล้ววันนี้ Fantastic Four เยี่ยมมากครับผม
เห็นไหมล่ะ
แฟนตาซีโฟ
เป็นยังไงบ้าง
ครับ
งานแต่งเหรอคะ
เลิกอะไรได้ยังคะ
ได้วันแล้ว
อ่
โอ้ย
อ่
ค่ะ
า
า
ทันไหมปีนี้
ปีนี้ค่ะ
อ่
ว้า
อ่า
า
เป็นวันที่
ไม่ไม่ไม่ออกไม่บอก
พรุ่งนี้
วัน
เก็บเก็บไว้เซอร์ไพรส์เก็บไว้เซอร์ไพรส์
ไม่ใช่
อ๋อ
ครับ
แต่รู้วันแล้ว
รู้รู้ว่าแล้ว
ก็คือช่วงปลายปี
ครับ
นี่เดือนธันวาคม
ไปเรื่อยๆละ ครับ
เป็นช่วงอ่าฮะ
อุบอุบไว้หน่อยอุบไว้หน่อย
อุบไว้หน่อย
อาจจะเดือนนี้ก็ได้
อันนี้ เราถือเคสอยู่ยังไงที่ยังบอกไม่ได้เลยเนี่ย
ไม่เขา
ก
ไม่ถือ
็เออ จะเรียกว่าถือเคสไหมก็
เอาความจริงไหมอยากแกล้งแหละ
เออ
ครับก็อยากอยากจะเซอร์ไพรส์ครับ
เซอร์ไพรส์อยากเซอร์ไพรส์
อ๋อ
ใช่ครับอยากจะเซอร์ไพรส์
คือกะว่าเอาให้แขกในงานเตรียมตัวไม่ทันเหมือนเราหรืออะไรว่าไป
จะ ใช่ใช่
ไม่ต้องเตรียมตัวมันเลยรองเท้าแตะครีบมันเลยไม่ต้องเตรียมตัว
เออให้มันตื่นเต้น เออ
อะไรนะครับ
สถานที่
ก็เดี๋ยว
เมื่อกี้หนูเมื่อกี้หนูพยักหน้าไปแล้วอ่ะพี่ก็ต้องพยักหน้า
ครับ ครับก็ได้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 
เนาะ <laughs> ถ้าแบบพยักหน้าไปแล้วนี่บอกว่ายังไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
จริงๆมันก็
เออ
จริงๆก็ได้แล้วแหละแต่ว่าก็แบบอุบไว้ก่อนดีกว่า ครับ
ทุกอย่างก็คือกี่เปอร์เซ็นต์แล้วฮะจากวันวันนู้นที่มาประกาศให้ข่าวไป
ถ้าถามอีกนิดหนูบอกสถานที่บอกทุกอย่างเลยนะ
เฮ้ยแต่ว่าพร้อมแล้วเหรอ
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
อันนี้คือพร้อมแล้วเหรอ
ก็ก็มี plan ไว้ค่อนข้าง ค่อนข้างชัดเจนแล้วครับค่อนข้างชัดเจน
อ่า
กี่เปอร์เซ็นต์คะ
สักเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบเจ็ดสิบ
อุ้ย
แปดสิบ
ก็แต่งอุ้ยเร็วๆนี้แล้วแหละ
พี่เก้าสิบหรือแปดสิบ
ให้เลือกเลขเอง
อ่า
เจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบ
แล้วแต่เราแล้วแต่ใจ
เจ็ดสิบ ครับ
แสดงว่าพอพร้อมเรียบพร้อมแล้วแหละถ้างั้นอ่ะเดือนหน้ายังได้เลยถูกไหม
โอ้โหเดือนหน้าก็อาจจะเร็วไปหน่อยถ้าเดือนหน้าอาจจะเร็วไปนิดนึงครับ
เออ
อุ้ยมันก็ไม่กี่เดือนแล้วนะพ่อถ้าพ่อตัดเดือนนี้ไปอ่ะพี่เขาก็เดาออกแล้วนะ
เออ
คือมันไม่ใช่เดือนนี้เดือนหน้าอยู่แล้วเอางี้ดีกว่า
เออ
อะไรนะครับ คิวงานได้ได้ครับเคลียร์ครับเคลียร์
เคลียร์ไว้แล้วแขกนี่ประมาณกี่คนคะ
โอ้โหละเอียดจังเลยอ่ะ
ผ่านไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็หลุด
ครับ นะครับ
พี่ยังไม่หลุดหรอก
ครับ
ใหม่จะรู้
ไม่เนี่ยจะหลุด
เก็บเก็บไว้เซอร์ไพรส์ครับ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีหนึ่งช่วง
ช่วงเดือนไหนดีเดี๋ยวได้มาถามใหม่
ช่วงเออ สักพักสักพัก
สักพักสักพักนี้นานกี่อาทิตย์
โอ้โห
สัก
โอ้
เออ
รอบหน้าก็จะอัปเดตเพิ่มเรื่องหนึ่ง
อุ้ยทำไมออกอีเวนต์คนเดียว
เออ
น่ากลัวมากพี่เต๋อใหม่เป็นคนชอบเล่า
เพราะตัวหลุดอยู่ทางนู้น
ใช่ตัวหลุด
เออ
คนนี้เป็นตัวหลุดจริง
ใหม่ชอบเล่าอ่ะ
คนนี้คือตัวหลุด
เอางี้ต่อให้หนูมีอีเวนต์คนเดียวพี่เต๋อก็ต้องมายืนในวงเนี้ย
อ่า
อ่า
ได้
เพื่อเพื่อห้ามใหม่
ได้เดี๋ยวผมจะแฝงตัวยืนถ่ายอยู่เนี่ย
เออ เพราะงั้นเดือนหน้าถามเรื่องรายละเอียดใหม่
ครับ
เนาะ
แล้วเราตื่นเต้นไหมอะพอได้
ได้ได้ค่ะ
ได้ครับ
เลิกแล้วอะพอได้เลิกแล้วมันก็แบบ มันก็เร็ว ตื่นเต้นไหมเออตื่นเต้นเลยถามความรู้สึกก่อนค่ะ
เออ
มันก็เหมือนสิ่งที่ใหม่ฝันเอาไว้มันมันจะเป็นรูปเป็นร่างแบบว่าเราเห็นในสิ่งที่เราอยากได้อยากแล้วมันก็
เออ
beyond ที่เราอยากได้ไปอีกเพราะว่ามันกลายเป็นว่า คือใหม่อยากได้แค่นี้แต่ว่าสิ่งที่มันเข้ามาตอนนี้มันมันคือความฝันที่มัน มันเกินกว่าที่ใหม่จะฝันนะคะมันมีรายละเอียด
อืม
detail ที่ใหม่รู้สึกว่า โอ้โหมันพอใหม่รู้สึกว่ามันเป็น ใหม่โชคดีจังเลยอะที่หลายๆอย่างมันกำลังจะเกิดขึ้นเลยอะค่ะอยากเล่าเหมือนกันแต่ได้แค่นี้จริงๆ
ครับ
เต๋อตามใจไหมให้ให้เราเลยไหมในการตัดสินใจ
ใช่ค่ะทุกครั้งที่ประชุมก็หนูคนเดียว
<laughs> ครับ เพราะว่าจริงๆผมว่าแต่งงานเป็นเรื่องของวันสำคัญของเจ้าสาวอะครับ
เออ
ก็เป็นเป็นวันที่สำคัญมากๆของเจ้าสาวอยู่แล้วก็ต้องเป็นความต้องการของเขาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ใช่
อ่า
ใช่ก็ก็คือเวลาประชุมก็คือใหม่ใหม่คนเดียว
เป็นเฮด
ครับ
ใช่ใหม่ก็ได้หมดพี่เต๋อให้ใหม่ทำทุกอย่างได้หมด
ใช่ ครับ
จริงไหมว่าสถานที่ประชุมเราคือดาวิกามิสตาคาเฟ่ ใช่ไหมที่เราจะเข้าไปแล้วปิดเงียบ
วิดีโอประชุมซูมประชุมซูมประชุมซูมเพราะว่า
วิดีโอคอล ซูมอ๋อ
โอเค
คนจัดเขาไม่ได้อยู่กรุงเทพ
อ่
ครับ
อ้าว
าคนจัดไม่ได้อยู่กรุงเทพหนึ่งอ่า
อ่า
แต่งานไม่รู้อยู่ไหนนะ
อ่
อ้
อ่าก็ไม่
า
าว
รู้
งานอาจจะไม่อยู่กรุงเทพหรือเปล่า
ไม่รู้
เหมือนมันมันตะกี้มันหลุดอะไรมานะ
เออ
ไม่รู้ไม่รู้
จะเป็นทะเลหรือภูเขาก็ไปดูกันเอา
<laughs>
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เอง
จะเป็นที่ไหนจะเป็นที่ไหน
เลย ใช่
พี่ขอถามแทนไปเรื่องลูกได้ไหมอ่ะ
เออ โอ
ฮะ
แทนเป็นยังไง
ไ
้
โอ้โห
เรื่องลูกอ่ะอยาก
ด้
ครับฮะ
เรื่องลูกเนี่ย
มีเลยไหม
ลูกเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยตัดสินใจกันอีกทีนึงครับคือมันก็จริงๆมันเปลี่ยนไปเรื่อยตามช่วงช่วงเวลาครับมีบางช่วงเราก็อยากมีลูกบางช่วงก็รู้สึกเออ มันก็จะแบบเหนื่อยหรือเปล่าอะไรอยากทำงานอยากไปเที่ยวกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็เลยผมรู้สึกว่ามันเป็นแล้วแต่ช่วงเวลาครับก็เดี๋ยวถ้าแต่ณณช่วงเนี้ยก็รู้สึกว่าเออเราเอาเรื่องแต่งงานก่อนใช้ชีวิตคู่ร่วมกันก่อน
แล้วก็เหมือนที่คุยล่าสุดก็คือเดี๋ยวซีรีส์ on เราค่อยมาดูกัน
ครับ
แคลร์เบลแคลร์เบลจะ
อ๋อ
on พฤศจิและหลังพฤศ
ครับ
อ่า
จิเราต้องดูว่าเราต้อง เราต้องทำงานเยอะขนาดไหนอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าเราเป็นในมุมแบบ
ต้องทำอะไรไปอีกเยอะแค่ไหน
ผู้จัดหรือว่า manage เด็กๆอย่างเงี้ยถ้ามันไม่เยอะจนเกินไปเรามีเวลาเราก็ค่อยก็ค่อยมาว่ากันในเรื่องชีวิตส่วนตัวแต่ถ้าสมมติว่าตอนนั้นมันแบบบูมมากๆหรือว่าแบบ
ครับ
success มากๆ ก็ไม่อยากหยุดเรื่องงานเลยก็อยากจะ
อืม
ทำเรื่องสองเรื่องสามไป
แสดงว่า
ก็ครับ
เลยอะไรเงี้ย
แสดงว่าใจเราคือมีก็ได้ไม่มีก็ได้
อยากมีลูกไหม
ใจใหม่อ่ะ
ก็ อืม
ใจพี่เต๋อยังไง
ใจผมก่อนหน้านี้ก็รู้สึกอยากมีแล้วก็มีบางช่วงที่บอกเออไม่มีก็ได้ครับ
เออ เออ
ณตอนนี้ก็คือ ก็ยังไงก็ได้ครับ
เออ
ณณตอนนี้นะครับแต่ว่าถ้าถ้างานมันกำลังแบบกำลังดีอยู่ก็อยากจะให้แบบ
ยังไงก็ได้ยังไงก็ได้เลยแต่ขอให้แบบ
ไปงานไปงาน ครับ
เรารวยกันก่อนเนาะ
ครับ
เออ
เออเรารวย
มั่นคงก่อนมั่นคง อยากมั่นคง
ลูกต้องน่ารักแน่เลยอ่ะ
ครับ อ๋อ
เดือนถ้างั้นน่ะ
อุ๊ยอะไรนะครับ
หนูถ้ามีลูกแล้วลูกถ้ามีลูกติดพ่อก็เสียใจนะ
อ่าก็เดี๋ยวไว้เก็บไว้เป็นประเด็นตอนมีลูกอีกทีนึง
เออ
เวลาลูกลูกติดพ่ออะไรเงี้ยเก็บไว้เออเก็บไว้ก่อนประเด็นนี้กักไว้ก่อน
<laughs> เนาะดี ดีดีดีครับ แล้วผม
กักไว้ก่อน
ผมก็จะมาด้วยก็จะอุ้มลูกมา
ใช
เออ่
แต่ว่ารออัปเดตมีเรื่องลูกเนาะ
ครับ
ใช่ค่ะใช่ใช่ อันนี้ก็ทำคำถามนี้ก็ทำให้ฉุกคิดเหมือนกันเนาะว่าจะยังไงเพราะไม่เคยคุยกันจริงจังว่าแบบ
ใช่ ครับ
ยังไงดีอะไรเงี้ย ยังไม่เคยคุยกันว่ายังไง
เออจริง
เออ
มีแอปที่รวมหน้าไหมอยากเห็นหน้า
นะเอาเหรอมีเดี๋ยวนี้
จะเอาแอปถ้าแฟนคลับทำให้หน่อย
แชทจี พี ที ไงลองให้ลองให้ทำสิเผื่อเขารวม
ลองให้เออ
คือ
ได้
รวมหน้า
ผมว่าอยากเห็นคนที่แบบเหมือนใช้แอปเนี้ยดูหน้าลูกอะแล้วพอเขาไปมีลูกจริงอะ ผมอยากเห็น ว่ามันมันตรงไหม
ว่ามันเป๊ะไหมอ๋อ
ก็จะได้หนึ่งคอนเทนต์ใหม่เอาไว้ให้ใหม่โพสต์
ใช่ คอนเทนต์ว่าลูกหน้าเหมือนกับ
ว่าไม่เหมือน
ใช่
ที่เรา
ไม่เหมือน
อ๋อเออคอนเทนต์ครับ
<laughs> เออ
รองานอีเวนต์หน้านะคะ
ค่ะ
ไอ้เรื่องปัญหาน้อง
ครับ
ออกจากค่าย
ยา
อ๋อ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 
อ๋อครับ
คริส
น้องคริสน้องคริส
เกิดอะไรขึ้นทำไมได้มีการ
ตั้งแต่เปิดค่ายมาเนี่ยก็คือมีเด็กเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะผู้คุยออกจากค่ายหลายคนแล้วด้วยค่ะ
อืม
ครับ
ไม่ใช่แค่น้องน้องคริสคนเดียว
อืม
เอ่อส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการเซ็นเด็กเข้าค่ายของใหม่มามันจะเกิดจาก อย่างแรกเลยใหม่ไม่อยากใหม่ไม่อยากเขาเรียกว่าอะไรดองเด็ก
ดองเด็ก
อืม
ใหม่ไม่อยากดองเด็กๆใหม่อยากจะให้เขาเข้ามาในค่ายแล้วใหม่มีแผนให้เขา ว่า เขาได้ทำอันนี้นะได้เล่นแคลร์เบลนะเขาได้เล่นอันนี้คือตอนนี้เด็ก
อืม ครับ
ถ้าอยู่แล้วแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่สามารถทำให้เขา อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะร่ำรวยขึ้นหรือพัฒนาศักยภาพได้เต็มร้อยหรือว่า
อืม
direction เขากับเราไม่ตรงกันดังนั้นเรา เราจากกันแบบดีๆคุยกันดีๆดีกว่า
อืม
ครับ
เพราะว่าตอนนี้ที่อยู่ในค่ายที่เหลืออยู่อะทุกคนมีโปรเจกต์หมดแล้ว
ใช่ครับ
อ่า
ใช่ดังนั้น ถ้ารับเข้ามาอีกใหม่ก็อยากจะ make sure ว่าใหม่ก็อยากจะ ทำให้น้องๆคนนั้นมี
มีงานให้เขา
อืม
งานนะคะใช่
ครับ
ว่าเด็กๆที่ออกไปเนี่ยคือไม่ได้มีโปรเจกต์อะไรติดค้างกับเรา
ใช่ใช่
ครับครับ
เด็กที่ออกไปเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเอ่อไม่มีโปรเจกต์อาจจะไม่ได้อยู่ในแคลร์เบลที่ใหม่ทำแล้วก็ เอ่อไม่สามารถนำไป cast เรื่องอื่นแล้วได้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะไม่ได้โปรเจกต์ข้างนอกด้วยแล้วก็
อืม ครับ อืม
รวมถึงอ่า
คือบางคนเขาก็มี passion คือเหมือนแบบบางทีเขาเข้ามาอยู่ในค่ายอะครับแล้วสักพักเขาก็ค่อยๆรู้จักตัวเอง
อืม
แล้วเขาก็ได้ค้นพบว่า passion เขาเป็นแบบเป็นอย่างอื่นเช่นบางคนแบบอยากร้องเพลงชอบร้องเพลงอยากเป็นศิลปินหรืออยากอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งพวกผมก็ทำศิลปินกันไม่เป็นแล้วก็ไม่ไม่มีแนวทางจะ support เขาได้ด้วยครับ
อืม อาจจะไม่ตรง อื มอืม
ก็คุยกันคือทุกคนก็ส่วนใหญ่เกิดจากการคุยกันหมดเลยครับว่า
ใช่
แต่จบกันไม่ดีใช่ไหม
อ๋อดีดีมากครับดีมากทุกคนครับ
จบกันด้วยดีไม่ จบกันด้วยดีไม่มีเก็บค่าสัญญา
ไม่มีไม่มีครับก็คุยกันด้วยดี
ไม่มีปกติแล้วในสัญญาจะมีเอ่อค่าสัญญาอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ถ้าฉีก
แต่ถ้าถ้าฉีกสัญญาแล้วจบกันด้วยดีแบบว่าเออหนูเป็นไงลูกหนูจะไปทำอะไรต่อหนูจะไปเป็นนักร้อง
ครับ
ก็จะให้ไปเลยแบบ ให้ให้ไปเลยโดยที่ไม่มีไม่มีเสียค่าใช้จ่ายใดๆ
อืมอืม
ที่เราลงทุนไปแล้วเราก็จะไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือก็อย่างที่บอกแล้วว่า ถ้าอยู่กันแล้วมันไม่ได้ส่งเสริมกันให้น้องไปมีชีวิตที่ดีขึ้นดีกว่า
อืม
แต่จริงมันใจหายไหมล่ะเหมือนเราก็เหมือนเหมือนเราก็ปั้นเขามาปั้นเขามาอะไรอย่างเงี้ยดูแลมา
แล้วแต่เคส
อ่า
บางเคสเราก็ไม่ได้ทำอะไรให้เยอะมากแยกกันตอนนี้ก็ยังดี
อืม
ทันยังทัน
อ่า
แต่ถ้าอยู่กันไปแบบห้าหกปี แล้วแยกกันตอนนั้นอาจจะใจหาย แต่นี่อยู่แป๊บเดียวเองนะ
อ่า
ไม่นานมากค่ะไม่นาน
อืม
ครับ
บางคนอยู่แป๊บเดียวเป็นหลักเดือนอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ยังไม่ได้ใจหายมาก เงินที่เราลงทุนไปมันก็ยังไม่ได้แบบ
เยอะมาก
ยังไม่แพงขนาดนั้นนะคะ
อืม
ปกติใหม่เซ็นสัญญาของเรากี่ปีไม่เด็กแต่ละคน
ห้าปี ห้าปี แล้วก็บางคนก็อย่างน้องน้องคริสไม่ถึงปีเนาะ ไม่แน่ใจ
ฮะหมายถึงว่าสัญญา
สัญญาหมายถึงว่าอยู่อยู่ในค่ายไม่ไม่ถึงไม่ถึง
อยู่มาประมาณเกือบเกือบปีครับ ครับ
โอเค
แต่ก็ฝากทุกคนสนับสนุนน้องด้วย ไม่ว่าจะเป็น
อ่าที่อยู่กัน
ไม่ว่าน้องจะเป็นเส้นทางในการทำงานต่อไปเป็นยังไงก็ฝากสนับสนุนน้องด้วยค่ะ
ครับ
อ่าก็ support กันไป
อืม ใช่ครับผม
ใช่
จ้า
ใช่
โอเคขอบคุณคะ
ครับ ขอบคุณคร่ับ
เรียบร้อยถ่ายรูปนิดนึงนะคะถอยหลังถอยหลังนิดนึงโอเค
ขอบคุณครับ ครับ